สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม NNC Channel คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Tomboy สองพันสิบเอ็ด สำหรับคนที่คิดว่าตัวเองจะเป็นกระเทยหรือว่าทอมตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับก็จะเจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์นะเช่นพ่อแม่หรือว่าคนรอบข้างเนี่ยเขาจะรับได้กับเราไหมแล้วหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ หนังเริ่มเรื่องมานะครับก็จะเล่าเหตุการณ์ของเด็กหญิงคนหนึ่งนะที่ชื่อว่าลอเรนเขามีอายุสิบขวบและเขาก็มีน้องสาวอายุห้าขวบลอเรนแล้วก็ครอบครัวนะครับได้ย้ายถิ่นฐานมาจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งในวันที่ลอเรนเนี่ยได้ไปเรียนเป็นวันแรกเขาเนี่ยก็ไม่มีเพื่อนเลยนะเพราะว่าเขาเพิ่งย้ายมาใหม่เขาก็ได้แต่จ้องมองเด็กผู้ชายเล่นกันอยู่นะครับแต่เขาก็ไม่กล้าเข้าไปเล่นด้วยนะลอเรนเนี่ยเขาเป็นทอมนะครับแล้วในระหว่างที่เลิกเรียนเนี่ยเขาก็ได้เดินกลับบ้านนะแล้วก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับชื่อว่าลิซ่าลิซ่าก็ถามนะครับว่าเด็กใหม่หรอมีเพื่อนหรือยังฉันน่ะชื่อลิซ่านะแล้วเธอล่ะชื่ออะไรลอเรนเนี่ยก็เลยบอกกับลิซ่าไปว่าเขาเนี่ยชื่อว่าไมเคิลแล้วที่ลอเรนบอกว่าตัวเองชื่อไมเคิลเนี่ยลอเรนเนี่ยไม่ค่อยอยากให้คนอื่นในโรงเรียนรู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิงหลังจากที่คุยกันเสร็จนะครับลิซ่าเนี่ยก็ได้พาลอเรนไปหาเพื่อนนะเป็นเพื่อนกลุ่มผู้ชายนะครับหลังจากที่ลิซ่าพามาหาเพื่อนแล้วนะพวกเขาก็ได้เล่นกันตามประสาเด็กต่อมานะครับพอลอเรนเล่นอะไรกับเพื่อนเสร็จเนี่ยเขาก็ได้กลับมาบ้านนะแม่เขาถามนะว่าลูกชอบที่นี่ไหมลูกได้เพื่อนหรือยังลอเรนก็บอกกับแม่ไปว่าเขาน่ะได้เพื่อนแล้วได้เยอะเลยมีทั้งเพื่อนผู้ชายแล้วก็เพื่อนผู้หญิงด้วยแม่ก็บอกกับลอเรนไปว่าดีแล้วที่ได้เพื่อนผู้หญิงด้วยที่ก่อนๆน่ะลอเรนเนี่ยจะชอบเล่นแต่กับผู้ชายนะครับแล้วในวันต่อมาลอเรนเขาก็มายืนดูเพื่อนผู้ชายเตะบอลอยู่นะลิซ่าเนี่ยก็เข้ามาถามนะครับว่านายไม่เตะบอลเหรอนายไม่เหมือนคนอื่นเลยนะลอเรนก็บอกกับลิซ่าไปว่าเปล่าฉันขอดูเพื่อนเล่นดีกว่าฉันขอยืนตรงนี้ดีกว่านะก็ดูท่าทางเหมือนว่าลิซ่าจะแอบชอบลอเรนอยู่นะครับพอลอเรนกลับมาที่บ้านนะครับเขาก็มาถอดเสื้อแล้วก็ดูหุ่นของตัวเองนะเขาก็คิดในใจของเขาว่าเฮ้ยกูมันก็ผู้ชายนี่หว่าจะทางซ้ายก็อืม จะทางขวาก็อืมพอวันต่อมานะครับลอเรนก็ได้มาดูสนามฟุตบอลที่เพื่อนเขาเตะบอลอยู่นะมาพร้อมกับชุดเดิมเลยแหละเขาก็มาขอเพื่อนเขาเล่นด้วยนะครับเพื่อนเขาก็เอ้ยเข้ามาสิเข้ามาพอมาเตะเด็กแรกก็เก่งๆนะครับทำอะไรไม่ค่อยถูกนะแต่พอเล่นไปได้สักพักเขาก็ชินนะครับแต่ทีมของลอเรนเนี่ยเขาถอดเสื้อนะลอเรนก็เลยได้ถอดเสื้อนะครับแล้วทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้สังเกตอะไรเลยนะว่าเขาเป็นผู้หญิงพอเตะบอลไปได้สักพักนะครับลิซ่าหวานใจของลอเรนเนี่ยก็เอาน้ำมาให้ลอเรนกินนะพอกินเสร็จนะครับเขาก็ได้กลับไปเตะบอลอีกรอบพอถึงเวลาพักครึ่งนะครับเด็กๆเนี่ยก็จะไปฉี่กันนะฉี่ข้างๆสนามบอลนั่นแหละลอเรนเนี่ยเขาก็ปวดฉี่นะครับแต่ว่าเขาก็ไม่กล้ายืนฉี่เหมือนผู้ชายนะเขาก็ให้ผู้ชายฉี่เสร็จก่อนพอผู้ชายฉี่เสร็จเขาก็มาเตะบอลอะไรนะครับลอเรนเนี่ยก็ใส่เสื้อผ้าแล้วก็วิ่งเข้าไปในป่าลิซ่าเนี่ยเขาก็มองนะครับแต่ว่า ไม่ได้คิดอะไรนะพอลอเรนเข้ามาในป่าแล้วนะครับเขาก็มานั่งฉี่แบบผู้หญิงฉี่นะพอฉี่เสร็จนะครับก็มีเด็กคนนึงนะครับเดินตามเขาเข้ามาแต่ตอนที่เด็กคนนั้นเดินเข้ามาเห็นนะครับลอเรนเนี่ยฉี่เสร็จแล้วนะเขาก็ถามว่าเฮ้ยนายไมเคิลนายทำอะไรเดี๋ยวจะลืมนะครับไมเคิลก็คือลอเรนนะลอเรนบอกว่าตัวเองเป็นผู้ชายชื่อว่าไมเคิลพอเด็กคนนั้นถามนะครับลอเรนเขาก็ไม่ได้บอกอะไรนะเขาก็วิ่งกลับบ้านไปไอเด็กคนนั้นก็ไปบอกเพื่อนของเขานะครับว่าเฮ้ยไมเคิลมันฉี่รดกางเกงต่อมานะครับในระหว่างที่ลอเรนเนี่ยกำลังนั่งเล่นกับน้องสาวของตัวเองอยู่นะลิซ่าเขาก็มาหาที่บ้านนะครับลอเรนเนี่ยก็เลยมาบอกกับน้องนะว่าเดี๋ยวพี่จะออกไปหาเพื่อนก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เข้ามาทำตัวดีๆนะลิซ่าก็ถามว่าจะไม่ชวนฉันเข้าบ้านเลยเหรอลอเรนก็บอกไปว่าไม่น่าแม่ฉันน่ะตั้งครรภ์อยู่แล้วก็พักผ่อนด้วยฉันไม่อยากไปรบกวนลิซ่าก็ถามอีกนะครับว่าทำไมไม่เห็นไปเล่นกับพวกเราเลยเพราะเรื่องนั้นใช่ไหมนายอายใช่ไหมที่ฉี่รดกางเกงลอเรนก็บอกว่าไม่ฉันไม่ได้อายเรื่องนั้นเลยแค่ฉันไม่อยากไปน่ะฉันต้องเฝ้าน้องแต่ว่าในความเป็นเด็กนะครับลิซ่าเนี่ยก็เข้าใจว่าลอเรนเนี่ยอายนะเพราะว่าฉี่รดกางเกงลิซ่าก็เลยชวนลอเรนไปที่บ้านของเธอนะครับเขาก็บอกว่าไปไหมไปบ้านฉันมีแค่เราสองคนลอเรนก็เลยตอบตกลงนะครับแล้วเขาก็เข้ามาในบ้านแล้วก็มาบอกน้องเขาว่าเดี๋ยวประมาณหกโมงเย็นพี่จะกลับมานะแล้วอย่าบอกแม่ล่ะน้องก็เลยถามว่าหกโมงนี่มันกี่โมงพี่ก็เลยเขียนนาฬิกาลงข้อมือให้กับน้องสาวนะครับแล้วน้องสาวก็เข้าใจว่าหกโมงนี่มันคือเวลาเท่าไหร่แล้วลอเรนเขาก็ได้มาที่บ้านของลิซ่านะก็มาเล่นกันตามประสาเด็กผู้หญิงนะครับเต้นไปแล้วก็แต่งหน้าลิซ่าเนี่ยก็แต่งหน้าให้ลอเรนนะแล้วเขาก็บอกว่าลอเรนน่ะสวยนะถ้าเกิดแต่งเป็นผู้หญิงนะลิซ่าก็เลยชวนลอเรนนะครับบอกว่าเพื่อนๆน่ะจะไปเล่นน้ำกัน สองสาม วันเนี่ยนายจะไปไหมลอเรนเขาก็ตอบตกลงนะครับแล้วหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ตอนที่เขากลับมาบ้านลอเรนก็ต้องเตรียมการรับมือกับการไปเล่นน้ำครั้งนี้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีหนอนน้อยเหมือนผู้ชายเขาก็ได้ทำวิธีการโดยไปปั้นดินน้ำมันนะครับแล้วก็เอาดินน้ำมันเนี่ยมายัดใส่ให้มันดูเหมือนกับของผู้ชายนะต่อมานะครับพอพวกเขาไปเล่นน้ำเนี่ยมันก็จบไปด้วยดีนะพอขึ้นบกมานะครับลิซ่าเนี่ยก็ได้พาลอเรนเดินเข้ามาในป่าลิซ่าก็เอามือปิดตาไว้แล้วก็จูบลอเรนไปทีหนึ่งแล้วจูบนี้ก็เป็นจูบแรกของทั้งสองคนในวันต่อมานะครับลิซ่าเนี่ยก็ได้มาที่บ้านของลอเรนอีกนะลอเรนเนี่ยเขาไม่อยู่บ้านนะครับน้องของเขาอยู่บ้านคนเดียวนะเขาก็ได้ไปเปิดประตูนะครับแล้วก็ถามว่าพี่เป็นใครลิซ่าก็บอกว่าไมเคิลอยู่ไหมน้องของลอเรนเนี่ยก็บอกว่าไม่มีค่ะหนูอยู่คนเดียวลิซ่าก็เลยบอกว่าเป็นน้องของไมเคิลใช่ไหมเนี่ยน้องของไมเคิลก็บอกว่าใช่ค่ะน้องของไมเคิลก็ตามตามน้ำไปนะแล้วก็บอกกับลิซ่าว่าพี่หนูไม่อยู่แล้วลิซ่าก็ได้เดินกลับไปหลังจากนั้นนะครับลอเรนเนี่ยก็ได้กลับมาที่บ้านพร้อมกับแม่ของเขาน้องของเขาเนี่ยก็บอกกับลอเรนว่าลิซ่าน่ะมาหานะเขามาถามหาผู้ชายที่ชื่อว่าไมเคิลพี่ทำแบบนี้ทำไม พี่ปลอมตัวเป็นผู้ชายหนูจะฟ้องแม่ลอเรนเนี่ยก็เลยบอกว่าอย่านะอย่าฟ้องคราวหน้าถ้าฉันไปเล่นกับเพื่อนฉันจะพาเธอไปด้วยแล้วเธอห้ามฟ้องแม่เด็ดขาดโอเคไหมพอลอเรนไปเล่นกับเพื่อนเขาก็พาน้องของเขาไปด้วยน้องของเขาก็ไปได้เพื่อนใหม่ๆคนหนึ่งนะครับแล้วก็คุยกันว่าพี่ชายของฉันน่ะไมเคิลน่ะเขาเก่งมากเลยนะเขาปกป้องดูแลฉันอย่างดีเลยแล้วพอทั้งสองคนกลับมาบ้านนะครับพ่อแม่เนี่ยก็ถามว่าพาน้องไปเล่นอะไรมาสนุกกันไหมน้องของลอเรนก็บอกไปว่าก็เล่นสาดน้ำกันแล้วเพื่อนของลอเรนน่ะที่ชื่อว่าไมเคิลน่ะเขาเป็นคนดีมากเลยเขาพาหนูเล่นสนุกมากต่อมานะครับลิซ่าแล้วก็ลอเรนเนี่ยเขาก็มานั่งคุยกันนะลิซ่าเนี่ยก็ถามว่าผลรายชื่อนักเรียนออกมาแล้วนะเธอแน่ใจหรือเปล่าว่าเธออยู่ป สี่ ฉันไปดูมาแล้วไม่เห็นมีรายชื่อไมเคิลเลยลอเรนก็บอกไปว่าสงสัยฉันยังไม่ได้ลงทะเบียนมั้งเพราะว่าฉันเพิ่งย้ายมาแล้วลอเรนเขาก็จบบทสนทนานี้ด้วยการจูบลิซ่าไปหนึ่งทีจากนั้นนะครับลอเรนก็เดินออกมาจากป่าแล้วเขาก็มาพบว่าน้องตัวเองเนี่ยร้องไห้อยู่นะเขาก็มาถามนะครับว่าเป็นอะไรเธอเป็นอะไรพี่เลี้ยงที่คนโตนะครับเขาก็บอกว่าน่ะคนนั้นน่ะเขาผลักน้องเธอล้มหลังจากนั้นนะครับลอเรนเนี่ยก็ตรงเข้าไปหาผู้ชายคนนั้นเลยนะก็ถามไปว่าผลักน้องฉันทำไมเด็กผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าน้องแกมันตามฉันต้อยๆฉันรำคาญนะเว้ยหลังจากนั้นนะครับทั้งสองคนก็ได้ไฟกันแล้วคนที่ชนะก็คือลอเรนนะครับชนะหลังจากนั้นต่อมานะครับแม่ของเด็กผู้ชายที่มีเรื่องกับลอเรนเนี่ยเขาก็ได้มาที่บ้านของลอเรนนะแล้วแม่ของลอเรนก็เป็นคนคุยนะครับแม่ของเด็กผู้ชายเนี่ยก็บอกว่าไมเคิลอยู่ที่นี่ใช่ไหมเขาน่ะมาทำร้ายลูกของฉันแม่ของลอเรนเนี่ยก็งงสิครับว่าไมเคิลไหนฉันไม่มีลูกที่ชื่อว่าไมเคิลแม่ของเด็กผู้ชายเนี่ยก็บอกว่าก็ลูกคุณไงลูกชายคุณน่ะทำฉันแม่ของลอเรนเนี่ยก็มองมาที่ลอเรนนะครับแล้วลอเรนก็สารภาพว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนทำแม่ของลอเรนเนี่ยก็บอกให้ลอเรนเนี่ยขอโทษเพื่อนซะแม่ก็ถามเลยนะครับว่าแกไปทำอะไรมาแกไปทำอย่างนั้นได้ยังไงไปเที่ยวหลอกคนอื่นว่าตัวเองเป็นผู้ชายแล้วก็พาน้องไปเป็นแบบนั้นด้วยไปกลับเข้าไปในห้องเลยไปพอเช้าวันต่อมานะครับแม่ของลอเรนเนี่ยก็มาปลุกลอเรนให้ตื่นนะแล้วก็บอกว่าจะพาลอเรนไปข้างนอกแล้วก็ใส่ชุดนี้ซะเป็นชุดของผู้หญิงนะครับลอเรนก็ถามแม่ว่าจะไปไหนแม่ก็บอกว่าจะพาไปที่บ้านของเด็กผู้ชายที่แกไปทำร้ายเขาฉันจะไปเคลียร์เรื่องนี้ลอเรนก็ไม่อยากไปนะครับแต่แม่เนี่ยก็ดึงลากลอเรนจนลอเรนได้ไปนะพอมาถึงบ้านของเด็กผู้ชายนะครับแม่ของลอเรนเนี่ยก็อธิบายว่าบ้านเราน่ะมีแต่ลูกสาวนะแต่ว่าพฤติกรรมเขาน่ะมันเบี่ยงเบนไปทางผู้ชายเพราะว่าแต่ก่อนน่ะเขาเล่นแต่กับเด็กผู้ชายมากแล้วที่ลูกฉันทำอะไรลงไปน่ะก็ขอโทษด้วยนะพอคุยอะไรกันเสร็จนะครับพวกเขาก็ได้เดินกลับมานะแล้วลอเรนเนี่ยก็ถามกับแม่ว่าจะไปไหนอีกแม่ก็เลยบอกว่าจะไปที่บ้านของลิซ่าลอเรนเนี่ยไม่อยากให้ลิซ่ารู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิงแม่ก็เลยบอกว่าแม่จำเป็นต้องไปแม่จำเป็นต้องพูดอีกสองอาทิตย์โรงเรียนจะเปิดแล้วลูกอาจจะอยู่เป็นผู้ชายแบบนี้ไปตลอดไม่ได้นะฟังไว้นะลอเรนแม่ ไม่ได้ทำร้ายจิตใจหนูเลยแต่แม่จำเป็นต้องทำจริงๆเพื่ออนาคตของลูกลูกอยากจะเป็นผู้ชายหรือจะเป็นอะไรแม่ไม่เคยว่าแต่ตอนนี้เนี่ยแม่ต้องเคลียร์ให้กระจ่างก่อนเพื่ออนาคตของลูกเลยนะพอมาถึงบ้านของลิซ่านะครับลิซ่าเนี่ยเขามาอยู่บ้านนะแม่ของลอเรนเนี่ยก็เลยเข้าไปคุยกับแม่ของลิซ่านะครับแล้วก็บอกความจริงทุกอย่างแล้วพอลิซ่ากลับเข้ามาถึงบ้านนะครับเขาก็เดินเข้ามาหาแม่ของเขานะแล้วก็รู้ความจริงนะครับว่าลอเรนเนี่ยเป็นผู้หญิงลิซ่าเนี่ยเขาก็ผิดหวังในตัวของลอเรนนะครับเขาก็ได้วิ่งหนีออกจากบ้านไปแล้วลอเรนเนี่ยเขาก็ได้วิ่งมาที่ป่าป่าเดิมนะครับเขาก็มาเจอกลุ่มเพื่อนๆผู้ชายของเขาเนี่ยไอเด็กที่มันโดนทำร้ายนะครับมันก็มาเล่าให้เพื่อนของมันฟังนะเฮ้ยรู้ยังว่าไมเคิลเนี่ยเป็นผู้หญิงเขาใส่ชุดผู้หญิงมาที่บ้านฉันด้วยเขาพาแม่เขามามาขอโทษฉันเพื่อนๆที่ฟังไอเด็กผู้ชายนี่พูดเขาก็ไม่เชื่อนะครับเพราะว่าลอเรนเนี่ยไม่เหมือนผู้หญิงเลยสักนิดนะเหมือนผู้ชายมากพอคุยกันอยู่นะครับก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งหันมาเห็นลอเรนพอดีนะเขาก็ได้วิ่งตามลอเรนไปนะครับแล้วก็จับลอเรนได้เขาก็ถามเลยนะว่าเฮ้ยไมเคิลนายเป็นผู้หญิงหรือเปล่าไหนฉันขอเช็คดูซิแล้วลิซ่านะครับเขาก็เลยเดินเข้ามาแล้วก็เฮ้ยพอทีนะแต่เด็กผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าลิซ่าเธอเนี่ยไปจูบกับเขาผู้หญิงจูบผู้หญิงนะมันก็น่าขยักขยงแต่ลิซ่าเขาก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับแล้วเขาบอกว่าใช่เธอนั่นแหละเป็นผู้หญิงแต่เด็กผู้ชายกลุ่มนี้เขาก็ไม่เชื่อนะครับเขาก็เลยบอกว่าลิซ่าเธอลองไปพิสูจน์สิหลังจากนั้นนะครับลิซ่าเนี่ยเขาได้ถอดกางเกงลอเรนแล้วภาพก็ตัดมาตอนสองอาทิตย์นะครับโรงเรียนเปิดแล้วลิซ่าก็ถามกับลอเรนนะว่าตกลงอ่ะเธอชื่ออะไรกันแน่ลอเรนก็บอกกับลิซ่าไปว่าฉันน่ะชื่อลอเรน แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง NNC Channel นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ